ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทีมไหนจะคว้าแชมป์เทียบโปรแกรมโค้งสุดท้ายอาร์เซนอลปะทะแมนซิตี้ วัดกันเกมต่อเกมช่วงท้ายซีซั่นพรีเมียร์ลีกทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอใครบ้าง โดยนัดสำคัญอยู่ที่ปลายเดือนนี้ที่ทั้งสองทีมจะเจอกันเอง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม กำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่นหลังแต่ละทีมเหลือโปรแกรมลงเล่นอีกแค่ราว สิบ นัดเท่านั้นและการลุ้นแชมป์ปีนี้ดูแล้วจะเหลือแค่วัดกันระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น หลังจบเกมเมื่อวันเสาร์ที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงหลังลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัด มี เจ็ดสิบสอง คะแนน ขณะที่แมนซิตี้เตะไป ยี่สิบแปด นัด มี หกสิบสี่ คะแนน สำหรับโปรแกรมช่วงที่เหลือเฉพาะพรีเมียร์ลีกของทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้มีดังนี้ อาร์เซนอล เก้า เมษายนเยือนลิเวอร์พูล สิบหก เมษายนเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดยี่สิบสอง เมษายนเย้าเซาท์แฮมป์ตัน ยี่สิบหก เมษายนเยือนแมนซิตี้ ยี่สิบเก้า เมษายนเย้าเชลซี หก พฤษภาคมเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สิบสาม พฤษภาคมเย้าไบรตัน ยี่สิบ พฤษภาคมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ ยี่สิบแปด พฤษภาคมเย้าวูฟแฮมป์ตัน แมนซิตี้ แปด เมษายนเยือนเซาท์แฮมป์ตัน สิบห้า เมษายนเย้าเลสเตอร์ซิตี้ ยี่สิบหก เมษายนเย้าอาร์เซนอล สามสิบ เมษายนเยือนฟูแล่ม สี่ พฤษภาคมเย้าเวสต์แฮม เจ็ด พฤษภาคมเย้าลีดยูไนเต็ด สิบสาม พฤษภาคมเยือนเอเวอร์ตัน ยี่สิบ พฤษภาคมเย้าเชลซี ยี่สิบแปด พฤษภาคมเยือนเบรนท์ฟอร์ด จะเตะถึงเพลย์ออฟไหม เปิดกฎซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกหากอาร์เซนอลและแมนซิตี้มีแต้มเท่ากัน อาร์เซนอลกับแมนซิตี้เป็นสองทีมที่มีโอกาสลุ้นแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ ถึงขณะนี้ทีมปืนใหญ่ยังนำหน้าเรือใบสีฟ้าอยู่ แปด แต้ม แต่ลงเล่นมากกว่ารองจ่าฝูงหนึ่งนัดและอย่าลืมว่าทั้งสองทีมยังมีคิวบู๊กันอีกเกมที่เอติฮัดสเตเดียมด้วย จากผลงานที่เป็นอยู่ทีมของมิเกล อาร์เตต้าส่อแววว่าจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นสมัยแรกในรอบเกือบสองทศวรรษ หากแต่ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่ายังไม่คิดถอดใจง่ายๆ และพยายามเก็บแต้มไล่จี้ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าในเกมฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น ทั้งนี้ในกรณีที่สุดท้ายแล้วทั้งสองทีมเก็บแต้มได้เท่ากันพอดีพรีเมียร์ลีกมีกฎพิจารณาตัดสินแชมป์กันในอันดับแรกที่ผลต่างประตูได้เสีย และหากผลต่างประตูได้เสียเท่ากัน ก็จะวัดกันที่จำนวนประตูที่ยิงได้ ถัดมาหากประตูที่ยิงได้เท่ากันอีก จะมีการพิจารณาผลงาน head to head ที่ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากัน ไม่ว่าทีมไหนที่เก็บแต้มได้มากกว่าในสองเกม ก็จะได้แชมป์ไปครอง ด้วยเหตุนี้อาร์เซนอลจึงต้องพยายามบุกไปชนะแมนซิตี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ให้ได้ เพื่อความอุ่นใจเนื่องจากพวกเขาแพ้คารังให้กับคู่ปรับสำคัญ สามต่อหนึ่ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ และจำเป็นต้องทำสกอร์ให้ทัดเทียมหรือเหนือกว่า ในกรณีที่อาจจำเป็นต้องพิจารณากันถึงกฎ head to head ขณะเดียวกันหากทั้งสองทีมมีแต้มเท่ากันจากสองนัดที่ปะทะกัน ก็จะมีการพิจารณาผลต่างประตูได้เสีย ต่อด้วยจำนวนประตูที่ยิงได้จากสองเกมที่บู๊กัน และหากยังเท่ากันอีกก็หนีไม่พ้นต้องเตะแย่งแชมป์กันในเกมเพลย์ออฟ แม้ว่ากรณีนี้น่าจะเป็นไปได้ยากมากก็ตามที แชมป์เฉือนกันแต้มเดียว ซูเปอร์คอมฟันธงอันดับพรีเมียร์ลีก เว็บไซต์ไฟว์ ทร์ ที เอท ของเน็ตซินเวอร์นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกัน ซึ่งได้รับฉายาว่าพ่อมดคำนวณ นำข้อมูลมาประมวลหาแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ในช่วงโค้งสุดท้ายที่เหลือเล่นทีมละราว สิบ นัด ซูเปอร์คอมพิวเตอร์วิเคราะห์ว่าอาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ที่ แปดสิบแปด คะแนน โดยเฉือนแมนซิตี้แค่แต้มเดียวเท่านั้น ส่วนอีกสองทีมที่จะติดท็อปโฟร์คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จบอันดับ ห้า และลิเวอร์พูลได้ที่ หก ส่วน สาม ทีมตกชั้นได้แก่เอเวอร์ตัน นอตติงแฮมฟอเรสต์ และเซาท์แฮมป์ตัน อันดับพรีเมียร์ลีกหลังจบซีซั่น หนึ่ง อาร์เซนอล แปดสิบแปด สอง แมนซิตี้ แปดสิบเจ็ด สาม แมนยูไนเต็ด เจ็ดสิบเอ็ด สี่ นิวคาสเซิล หกสิบหก ห้า สเปอร์ หกสิบสี่ หก ลิเวอร์พูล หกสิบสาม เจ็ด ไบรตัน หกสิบสาม แปด เบรนท์ฟอร์ด ห้าสิบหก เก้า แอสตันวิลล่า ห้าสิบสี่ สิบ เชลซี ห้าสิบสอง สิบเอ็ด ฟูแล่ม ห้าสิบ สิบสอง คริสตัลพาเลซ สี่สิบสาม สิบสาม เวสต์แฮม สามสิบเก้า สิบสี่ ลีด สามสิบแปด สิบห้า เลสเตอร์ สามสิบแปด สิบหก วูฟแฮมป์ตัน สามสิบแปด สิบเจ็ด บอร์นมัธ สามสิบเจ็ด สิบแปด เอเวอร์ตัน สามสิบหก สิบเก้า ฟอเรสต์ สามสิบสี่ ยี่สิบ เซาท์แฮมป์ตัน สามสิบสาม อาร์เซนอลหวังสอยตัวรุกเรอัลมาดริดเสริมทัพไร้ค่าตัว อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจที่คว้าตัวมาโก อาเซนซิโอ กองกลางตัวรุกชาวสเปนของเรอัลมาดริดในศึกลาลิก้าไปเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ ตามรายงานเมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมา ดาวเตะสเปนิชวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังจะหมดสัญญากับมาดริดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้ และเตรียมย้ายออกจากถิ่นซานติโกเบอร์นาเบล ซึ่งทำให้มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อาร์เตต้าต้องการเสริมขุมกำลังเชิงลึกในตำแหน่งแนวรุกให้กับอาร์เซนอลเพื่อสู้ศึกหลายรายการในปีหน้า โดยมองว่าอาเซนซิโอเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในเวทีระดับสูงมานาน และมีคุณภาพมากพอที่จะเข้ามายกระดับทีมได้ ตลอด แปด ปีกับมาดริดนั้นอาเซนซิโอลงเล่นรวมทุกรายการไปมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบ เกม ซัดไป ห้าสิบเจ็ด ประตู แต่น่าเสียดายที่ช่วงหลังเจ้าตัวมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้ง และต้องตกเป็นตัวสำรองในทีมราชันชุดขาว นอกจากอาร์เซนอลแล้วลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาเซนซิโอเช่นเดียวกัน หัวใจนักสู้ พี่ต้าชมไว้สลัดเดี้ยงลงมายิงลีด อาร์เตต้าเปิดเผยว่าไว้มีปัญหาเล็กน้อยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่เขาก็สลัดมันทิ้งไปและลงมาทำผลงานได้ดีในเกมนี้ เขามีปัญหาบางอย่างในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา แต่เขาคือนักสู้ตัวจริง และเขาก็อยากมาที่นี่ อาการบาดเจ็บของโทมิทำให้เราขาดแคลนในตำแหน่งนั้น เขากล่าวหลังจบเกม เขาทำประตูได้ด้วยซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับเขา และเขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ในฐานะผู้จัดการทีมมันยอดมาก ตอนที่เขาส่งบอลเข้าไปตรงตะข่าย ถึงเขาจะยิงไม่ได้เราก็ไม่ได้เปิดพื้นที่ให้ว่าให้เล่นเกมสวนกลับมากสักเท่าไหร่ แต่เขาวิ่งเข้ามาได้จังหวะดีจริงๆ เขาเป็นตัวอันตรายและยังพัฒนาขึ้นมากในด้านการเล่นลูกตั้งเตะด้วย เขาดึงดูดความสนใจ และทำให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดพื้นที่ ผมแฮปปี้กับเขาจริงๆ เบนไวท์กองหลังอาร์เซนอลยอมรับว่าไม่รู้เรื่องผลการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลเพราะเขาไม่ดูฟุตบอล เรือใบสีฟ้าเปิดบ้านปราบหงแดงด้วยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งทำให้พวกเขาลดระยะห่างจากปืนใหญ่เหลือ ห้า แต้ม ทว่าหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็ชนะลีดส์ยูไนเต็ดได้ด้วยสกอร์เดียวกัน ซึ่งทำให้พวกเขาหนีห่างเป็น แปด แต้มตามเดิม ขณะที่แข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัด แม้เชื่อกันว่าอาร์เซนอลต้องรู้ความเคลื่อนไหวของคู่แข่งแย่งแชมป์ แต่ไว้ยืนยันว่าเขาไม่ทราบผลการแข่งขัน เพราะไม่ได้ติดตามฟุตบอล ผมไม่ได้ดูฟุตบอล ผมจึงแค่โฟกัสกับเกมในวันนี้ ซึ่งก็แค่นั้นเขากล่าว มันมีเสียงต่างๆมากมายข้างนอกนั่น และทุกคนก็แค่พยายามเงียบเอาไว้ แล้วทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ต่อไป ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าอะไรผิดหรือถูก ผมไม่เคยอยู่ในตำแหน่งนี้มาก่อนในการชิงแชมป์ลีก เราจึงแค่เงียบกันเอาไว้ และก้มหน้าทำงานหนักต่อไป ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลสองสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมเปิดศึกนอกสนามแย่งกันคว้าตัวเยสเปอร์ ลินสตอม มิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเดนมาร์กของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไปเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ ในซีซั่นนี้ลินสตอมระเบิดฟอร์มให้กับแฟรงก์เฟิร์ตได้อย่างสุดยอดได้ลงสนามไปรวมทุกรายการ สามสิบเอ็ด เกมซัดไป เก้า ประตู ซึ่งทำให้ทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างกำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เจอเกนคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเตรียมยกเครื่องแผงกองกลางของหงแดงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ปีนี้ผู้เล่นหลายคนอายุมาก และทำผลงานได้น่าผิดหวัง โดยมีชื่อของลินสตอมอยู่ในข่ายพิจารณา ขณะที่มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่อาร์เซนอลอยากได้มิดฟิลด์ตัวรุกเข้ามาช่วยงานมาร์ตินโอเดการ์ด บูคาโยซาก้า และกาเบรียลมาร์ติเนลลี เนื่องจากโปรแกรมแข่งขันที่อัดแน่นในปีหน้า และลินสตอมก็เป็นเป้าหมายที่สนใจ สำหรับจอมทัพโคนมยังมีสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตถึงปี สองพันยี่สิบหก และถูกตั้งค่าตัวไว้ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกเปิดเผยว่าเขาขอแฟนสาวแต่งงานโดยใส่บ็อกเซอร์เพียงตัวเดียว พร้อมเรียกตัวเองว่าเป็นแบรดพิตต์แห่งยูเครน ฟูลแบ็กอาร์เซนอลแต่งงานกับวาลันดาภรรยาผู้เป็นพิธีกรทางทีวีในปี สองพันยี่สิบ หลังคบกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แข้งชาวยูเครนเปิดเผยเรื่องราวตอนที่ขอแฟนสาวแต่งงาน พร้อมแนะนำว่านี่ไม่ใช่พฤติกรรมที่ควรเอาเป็นแบบอย่าง การขอแต่งงานของผมเป็นการขอแต่งงานที่แย่สุดๆเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันน่าขายหน้าสุดๆ แน่นอนว่าเธอตอบตกลง เขากล่าว ตามรายงานของ Daily Mail ก่อนอื่นเลยเพราะผมคือแบทพิตต์แห่งยูเครน และผมก็อยู่ในกางเกงบ็อกเซอร์และมีร่างกายที่ดูดีด้วย เขากล่าวเสริมว่าพูดตามตรงผมคงเสียใจเรื่องการขอแต่งงานไปตลอดชีวิต มันแย่ที่สุดเลย เหลือเชื่อจริงๆ เหตุการณ์ก็คือเรามีเกมเหย้ากับโปรตุเกสในรอบคัดเลือกของยูโร ผมจะขอแต่งงาน ผมรู้ว่าวาลันดาจะทำหน้าที่ในเกมนั้น ผมจะขอให้เจ้านายเธอให้โทรมาสัมภาษณ์ผม และผมอยากทำมันระหว่างการสัมภาษณ์ นี่คือไอเดียที่ perfect เราชนะ สองต่อหนึ่ง แหวนอยู่ในกระเป๋าของผม และผมอยากจะทำมัน แต่ตอนเติบโตขึ้นมา ผมรู้ว่าก่อนจะขอภรรยาคุณจะต้องขออนุญาตพ่อแม่เธอก่อน ไม่ใช่ผ่านโทรศัพท์ ผมต้องขอต่อหน้า มันยากที่จะหาเวลา ผมจะขอผู้จัดการทีมไปทำธุระส่วนตัว แล้วกลับมาภายใน ห้า ชั่วโมง แต่ผมทำไม่ได้ ผมไม่อยากขอเธอก่อนนั้น ก่อนที่ผมจะขออนุญาต แทนที่จะทำตามแผน ผมจึงขอเธอตอนตีสี่หรือตีสามในอพาร์ตเมนต์ของเธอ โดยแทบจะเปลือยเปล่าในบ็อกเซอร์ตัวเดียว ผมอยากจะแนะนำทุกคนที่มีแผนขอแฟนแต่งงาน อย่าทำแบบผมเด็ดขาด ตอนนั้นผมเกิดบ้าขึ้นมา ผมออกไปเดินข้างนอกพักใหญ่แล้วซื้อดอกไม้กลับมาให้เธอมากมายในตอนเช้า ทำไมผมถึงขอที่อพาร์ตเมนต์แทนที่จะเป็นที่อื่น มันไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดหรอกนะ แต่ที่สำคัญคือความทรงจำ อย่างไรก็ดีหลังจากนั้นซินเชนโกได้แก้ตัวด้วยการคุกเข่าขอแต่งงานอีกครั้งที่โอลิมปิกสเตเดียมความจุ เจ็ดหมื่น ที่นั่งในกรุงเคียฟ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ